สวัสดีครับ วันนี้เจอกับ เดอะแหลมครับผม เลยครับเผิงตั้มคือบ่เบียวน้ำเขา
หาเปิงหาแมง เปิงตำใส่ โอ้ บ่กล้าถอดเสียเอาหลิว เคยพาเฮ็ดพาทำนี่
<laughs> ว่าไปถอดเสียเอาไว้ทางหันมา
บ่บ่บ่
ไปยัง
ย่าน เบิ่งเงินทางนี้บัดนี้ มาพามาบุอุ้มหนามมาย่างทางหนามเนี่ย
บันไดครับผม
จั่งใดสิเอาได้
เผิงอยู่ในอุ้มหนามครับเจอไว้อาทิตย์ที่แล้ว ข้างในน้อย เดี๋ยวให้เดี๋ยวแหลมขึ้นครับ นี่ เอาบันได มีน้ำ ที่ได้ปั่นกันกินอยู่ดอกแต่ว่าน้ำนู้น ห่างประมาณสี่สิบเซน ห่างง่ายๆบ่เอิ่นครับเอิ่นแต่ห่างในอุ้มน้ำ ต้นพิมานครับ สุดยอดของหนามเลยล่ะพี่น้องเมืองหนาม มีแต่หนามเลย ขึ้นบ่ได้เลยครับถ้าขึ้นนี่ต้อง ใส่มีดถากขึ้นไปจนกว่าจะถึงรังผมว่าใส่เวลาโดน แต่ว่าแบกบันไดมานี่บักไก่ เมื่อยกว่าเมื่อยกว่าถางหนามอีกแบกบันไดมาเขาบอกซื่อได้
ปุ๊บบักไงได้จังได๋สิเอาขึ้นไปได้บัดนี้ ล้มน้างามนี่
มันล้ม แผนเฮา
ลุกพี่เปียงเว้ย
ฮะ
ลุกพี่ใส่เลย
บ่ถึงบ่ถึงได้แหลม
ที่ขึ้นไปจั่งใดเหนียว
นี่ไหม สิยัดบันไดเข้าไปนี่ก่อนไหมแล้วก็ไปเลื่อยเลื่อยแค่สองงานี่ออกก็ได้ตัวนี้
ใช่
แม่นบ่นี่ไหม
เราสิพาดไปซื้อใดบัดนี้
งานี่ ก็พาดเขาซื้อห้างมาเลยเหรอ พาดห้างเลยไหม
โอ้ยมดแดง
มันอย่างอี
ฮะ
อย่าง เดือด
สิลองเบิ่งว่ามีน้ำบ่
ดึกเอาเลยเดี๋ยวเลย วิธีเช็คเผือกไงสิเดี๋ยว
เออ
อ๋อขี่หินดึกเลย
เออ
วิธีเช็คเผือกครับเอาขี่หินดึกบ้างครับว่ามีน้ำบ่พะนะ อ๋อ วิธีพานเป็นสิบ่ เป็นไรครับพังนี่คิดว่า มีน้ำบ่
บุป้าหนามมีมี
บ่ตัดมันบ่
บ่
ยัดยัดเข้าไปเลย อืมเอาโอเค เบี้ยงเข้าไปเลยเนาะยัดเข้าไปเลยแต่ว่า
แม่น
บันไดเขาหักสมบันไดก่อน
ลงไปทางเอาอย่างยากแก
เอาง่ายๆเอาก่อนแล้ว
เขาบ่เอากันนี่นี่หาจังซี่ ต้นพิมานเหรอวะนี่แม่ น้ำประมาณ ซ้ำตะปูสี่
หนาวขาด
ต้นพิมานใหม่ไหมบ่แม่นต้นพิมาน ตีแล้วมันบ่เลือกอยู่จังซั่น
บันไดอย่างเดียวเหรอต้นพิมานนี่
มันมีต้นหนึ่งข่อยเคยขึ้นน่ะต้นพิมานแต่มันเฒ่าแล้วมันบ่มีหนาม
มันแตกก็ค่อยจวด ย่านหยา เพิ่งซื้อเนาะ นี่ครับผม บ่กล้าถอดเสียดอกมื้อนี้ ใส่หมวกกัน <coughs> ถอดเสียถือไปสองมือนั่น
บ่กล้าบอกไผ ผู้ใจมากบ่าวรุ่นน้อง
นี่ครับอุปกรณ์เขา มันได้ยัดใส่หังเลย
เด้อไปจอบมอง
ต่ำก็จริงอยู่แต่ว่าขึ้นบ่ได้ครับมันหนาม
โอ้ยเป็นกระตุกเสียกัน
น้อยๆก็มีเหล็กในคือกันเด้อครับผม อย่าประมาทแท้ๆครับ เลี้ยงผึ้ง
โอ้ย
เลี้ยงผึ้งเลี้ยงแมงนี่อย่าประมาท อย่าเลียนแบบเป็นเด็ดขาดครับแก่เสียว <laughs> บอ
จะไปวันนี้เขาจะ
โอ้ยนั่นรถแหลม บันไดยัดเข้าไปรถบ่ถึงหรอกจังใดก็บ่ถึง ควัน
ถึงได้ควนใหญ่ปานนี้ ถึงบ่บัดนี้
ไปอีกถอยถอยไปอีกสิถึงอยู่ เออถึงแล้วอันละแหลม ถืออยู่จังหน่อย ให้มันถึงน้อยๆก็ยังดี ก่อนเฮาเสีย
โอ้ยล้มไปตัวเทียบ คือบ่
<laughs> เดี๋ยวเถียงหมา
ไป
เถียงหมาอย่างถือตะกูไปแล้วคิ้วกูอยู่ ถอยไปอีกตะวันนี่ถอยไปอีก ถอยไปสิถึงเลยแหลมเอออยู่หันละ <laughs> ล้มมา
ตีไปตัวเทียบเอ้า อันเต้บันไดรถ
ไป
มาแล้วครับมาแล้ว
ไป
เฮึบ
นี่ไป
เฮึบ
ใส่คอกูแล้ว
โอ้ยหนามไหม
อู้หายหายหายแหลม
ให้เตี๋ย
เออพี่หัวกูเต็มเลย ไม่ต้องไปไม่ต้องไปจะไปอย่าง ที่นี่ละ ไม่ให้มันไอ้ดอก
อีให้ปันใดดูเนี่ย
มาอยู่น้ำกันไอ้ข่อยนี่
โอ้ยบ่ถือขวนขวนมาทางนี้ บ่ได้อ่ะ
อยู่น้ำห่างกันเหมือน คนมันหลาย
บ่ได้เท
แล้วลงให้มัน เออ นี่ข่อย
อยู่กันบ่ เป็นไปเห็นโดนได้ โอ้ยบันไดไหม
สาธุสาธุ เหยียบไปอยู่นี่ รอด
ให้อยู่นี่ ได้การได้การอุ้ย
อ๋อ ที่หัวอย่างเดียวเลย
มาแล้วครับมาแล้ว หู สวยๆนะครับ เนียบใส่ปะ
แกเสียไหม
แย่จังหวะนี้ก็ โอ้ยจังไหนสิเห็น มันสิบ่บังกันติท่านเดียว
บางอยู่กันได เดี๋ยวบางอยู่กันได
จับจับอันใดเนี่ย
เออจับอยู่นี่นะ
มันไดลั่นวะ
จับทั้งสองฝั่งเลย ทั้งเหยียบทั้งจับ เออ ทายสักนาทีหนึ่งก็ได้แล้วไปตัด
หืมเต็มตัวครับ เต็มตัวครับ เนียบใส่วะ เนียบใส่เส้นเดียว มันบางเหมือนไหม
งานสุดท้ายซ้ายมือซ้ายมือสุดท้าย
ฮะ
สุดท้ายซ้ายมือ
มองใด
ของหันละเด้มือไปเบิ่ง เออนั่นละ
มองจังใด
งานนั่นเลยบ่ได้ดิ
บ่ฮอด
มือบ่ถึง เฮ้ยอีกงานหนึ่งข้างหลังมึง เออน่ะงานนั่นละ
เนี่ย เออเออโหใส่มือเลยครับ หมาสีแนมเอ้ย
เดี๋ยวบอกครับว่าสี
มามาก็มาสี เห็นบ่ปะ
หนีบไม่หนีบไม่หนีบปะเรียน
เห็นบ่
นี่ดอกเห็นเห็นรู้น่ะ เห็นมันกว้าง หนีบไป เอานั่นออก เอายางออก เอาพลาสติกออก เพราะถ้ามันปาดแล้วมันก็เท้าหัก ปาดนี่ยังกระตามบางงานมัน บางงานกับบ่เต้าดิ เอาก็มีเด้แต่ว่าส่วนมากเอาดิ เจอหามันอย่างยากอ่ะพอเท้า เดี๋ยวพอข้างอย่างยากเลย หลับ ดอกมันสีดังตัว ที่จังสว่าน ตีเลยไปมัน อ๋อมึงเอาอันทั้งออกวันเลยสิ
เออ
เอาข้างไปก่อนนี่นะ
บ่ข้างแล้วลงไปให้เลยเดี๋ยว
หามีบันไดก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มันไงก็โยกเยก
น้ำอยู่มือมึงยกขึ้น ใช่ยิ้มมาตรงนั้นเลย ไก่บอล
ฟังไว้บอลรถได้เถอะเรื่องบอลรถอะไรกันเนี่ย ข้างล่างที่ใครเหรอ เต็มตัวกูเหรอฉันเดี๋ยว
จะห่วงเลยเดี๋ยว วันไปจ้ะ เดี๋ยวตั้งแต่วันทีเดียว
เออ
จะซ้ำมิ่มไง
เกสรเอาไปน้ำกันเลยบ่
เอาออกแน่
เกสรหยอดทั่วทีบว่ะ
ได้บ่แบนบ่
โอ้ตก
ที่สอน ดอกไม้เถอะ น่าสีแล้วระวัง
โอ้ควรไหม
นะ ระวังขึ้นตีสอน
นี่ยัง
อยู่ใส่ถุง
เกสร
ที่สอนใหญ่ขนาดไหน ตัดออกแล้วแต่มันยัง นึกหัวเขาอยู่กัน เอา มาตกดูเด็กกล้องไว้
ลงไปเอากล้องอีก
บ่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 ต้องเอา
ฮะ
บ่ต้องท้ายก็ได้พอแล้ว เออตัดรถรถไปหยัง เดี๋ยวไปเมือง เดี๋ยวก็เมืองผลงาน
เอา ลงอีก สิพาไปเบิ่งน้ำหวาน เอา
เดี๋ยวมา อ้าเจสอนคือไงตัว
มาแล้วครับ กล้องตกเอาหนีไปบางทีก็ตกเออเอออัน น้ำ เพิ่งน้ำเพิ่งเพิงต่อได้บาทเนี่ย หืม นี่มองได้อีกเนาะบัดนี้เนาะ ไม่ควร ควรตลบอบอวนครับ ตลบอบอวน โดนไปหลายแม่แล้ว โอ้ย ว่าเจอถุงปัดถุงบัดมะกวะ สูงกว่าหนาม น้ำหวานได้อยู่ประมาณ ขวดเอ็มร้อยหนึ่ง ออกไป อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มันเป็นหนาม ปาดยาก
เดี๋ยวรถมาว่าแล้ว
เอ้ย
คุณจะมาเป็นไป
ไม่
เนี่ย
น้ำเหรอ
เดี๋ยวมาหาเขาเหรอ เจ้าปันเนี่ย ตกทาง เขาหาตัด
ตรวจกูรถสู แต่สู้ว่าสู้ดี
เดินหา เดินหาไปมวนถึงไฟหนาห้อน คือพร้อมคือแบบนี้ไม่ได้หรอก รัดบุมที่สุด เล่นทุกครั้งอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ตอดทุกครั้ง แต่แต่ว่าครั้งเดียวจะขอนอนต่อ แต่ว่าการันตีว่าตอดทุกครั้งพวกที่ข้างหลัง ก็ไปเจอทุกครั้งเลย มันแพงนะมันแพงหางแพงน้ำน้ำมันไหล มันตัวมัน น้องจะหาน้ำมาเลย แพงครับ
ว่า ลงตัวครับบาดนี้ อึ๊บ บ่ได้ปิดกล้องพร้อมเด้อ
ตามเหลือเลย
บ่มีมือปิดว่ะ
น้ำหวาน อุ้ย
อื้อหือ
แบนหนึงได้อยู่นี่ สองร้อยให้น้องว่า
หวานอื้อ งามอื้อหือ
งามเต็มพอดีเลยเป็น
แซ่บไว้
ถือไปยักแม่ครับห้างนี่
หลาย จงไว้จงไว้ใส่มือแม่นปวดปลูกอยู่นี่
ไป พี่ไอ้ เอาไปกินเจ้า
อืม
เป็นล้วนเกสร
มันใดสิไผสิเอาเอาเด้อ ใส่บ่ลูก
ไปเรียบร้อยครับผม เสร็จสิ้นภารกิจ มันยังตามออกมาอยู่เลยนี่ ดับเอาออกมาได้หรอ ไปขอบคุณหลายๆครับผม เสร็จสิ้นภารกิจพืชงามครับ ถือเอาไปเลยได้แหลมนี่ ถือได้บ่ คือที่ปาดใส่ถุง คุณไหม งามคักงามเนี่ยพี่น้อง นี่นะครับ ขาวงาม รังเล็กๆแต่สวยมามา